สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เก๋จะมาทำแกงสายบัว เอ่อน้องฟาร์มครับปลาทูสามตัวเนี้ยเดี๋ยวแม่จะแบ่งทอดให้น้องฟาร์มตัวหนึ่งกินปลาทูทอดไหมน้องฟาร์ม
กินปลาทูทอด
ส่วนอีกสองตัวแม่จะมาทำแกงสายบัว น้องฟาร์มเมื่อเช้ายายเขาเดินมาขายสายบัวให้แม่ยายเขาบอกว่าอีลาอีลามาซอยแม่แน่
มาต้อยแม่แน่
รู้ไหมมันแปลว่าอะไรยายบอกว่าช่วยหน่อยช่วยซื้อสายบัวหน่อยแม่ก็เลยซื้อสายบัวกับคุณยายมา ซอยแม่แน่แปลว่าช่วยแม่หน่อยอ่าภาษาอีสานวันนี้นะเนี่ย พูดได้ไหมน้องอะ
ซอยแม่แน่
ไม่ ซอยแม่แน่
ซอยแม่แน่
ไม่ใช่แล้ว ไหนลองพูดสิ
ซอยแม่แน่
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 <laughs> สรรพคุณของสายบัวจะช่วยลดอาการเกร็งของลำไส้และกระเพาะลดความเครียดทางสมองบรรเทาอาการท้องผูกขับปัสสาวะดับพิษร้อนในร่างกาย พร้อมบำรุงหัวใจ และมีเส้นใยอาหารมากเนี่ยจึงช่วยแก้โรคท้องผูกได้ค่ะ มาดูตัวหอมแดงนะคะอุดมไปด้วยวิตามินและคุณค่าทางอาหารครบถ้วนเลยแถมยังเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายบำรุงสมองช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีที่สำคัญมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ไม่ขึ้นไม่ลงวูบวาบ ตะไคร้ลำต้นตะไคร้เนี่ยนำมาใช้แก้ปวดจากอาการปวดข้อฟกช้ำ แล้วก็โรคทางเดินปัสสาวะสำหรับหญิงที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติรวมถึงช่วยให้เจริญอาหารแก้ท้องเสียท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องขับลมในลำไส้ได้เป็นอย่างดีเลยมาดูค่ะตบท้ายด้วยใบแมงลักภาษาอีสานเรียกว่า ผักอีตู่อ่าผักอีตู่นี่แหละมันดียังไงเนาะช่วยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ลมตานซางแก้ท้องขึ้นท้องอืดเฟ้อในเด็กด้วยและก็ยังช่วยสมานแผลล้างแผลทุกชนิดเลย แก้จุกเสียดขับลมในลำไส้แก้พิษตานซางแก้ไอ ลอกเปลือกสายบัวเด็ดแล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือนะคะจะได้ไม่ดำค่ะ เราก็มาเริ่มโขลกเครื่องแกงกันเลย โดยตำตะไคร้หอมแดงพริก ใส่กะปิเข้าไป เมื่อมันละเอียดแล้วก็เอาเนื้อปลาทูลงไปโขลกให้น้ำมันเข้มข้นขึ้นค่ะ วันนี้แกงสายบัวหนึ่งถ้วยได้คุณค่าทางโภชนาการอย่างมากเลย ดูแลระบบลำไส้ ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมดับพิษในร่างกาย บำรุงหัวใจ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลย โอ้ยสายบัวดีจังเลย ที่สำคัญวันนี้ค่ะ ใช้งบน้อยมากเลย ปลาทูเนี่ยจ่ายไปแค่ สี่สิบบาท สายบัวจ่ายไป สิบบาท แล้วก็มีเครื่องเคียงสมุนไพรตรงนี้ใช้เงินอยู่แค่ สิบบาท ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ กะปิก็มีอยู่ที่บ้านแล้ว กินแกงสายบัววันนี้ทั้งครอบครัว เพียงแค่ หกสิบบาทค่ะ พร้อมกับมีของที่อยู่ในบ้าน ได้กินทั้งครอบครัวเลย ตั้งน้ำซุปให้มันเดือดนะคะ แล้วเอาเครื่องแกงลงไป เดี๋ยวมันก็จะละลาย พอมันเดือดอีกทีนึง เราก็ปรุงรสชาติเลยค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลย เพราะว่ากะปิเนี่ยได้รสชาติที่เข้มข้นแล้ว เอาสายบัวที่สะเด็ดน้ำแล้วลงไปได้เลยจ้ะไม่ต้องทิ้งไว้นานนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อปลาทูลงไปได้เลย ชิมรสชาติอีกทีผ่านแล้วก็โรยด้วยใบแมงลักได้เลยค่ะ ผักสายบัวจะได้กรอบๆ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแม่เก๋น้องฟาร์มด้วยนะ บ๊ายบาย